สวัสดีค่ะพี่กกวันนี้เจ๊เกมนะคะ จะมาอ่านมานาประจำวันให้ฟังนะคะ ในวันที่ 4 มิถุนายนนะคะ ในหัวข้อความยุติธรรม ความสมบูรณ์แบบ ความยุติธรรมสมบูรณ์แบบนะคะ ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 32 ข้อ 1-4 พระมรรคาทั้งหลายของพระองค์ก็ยุติธรรม เนื้อหา เมื่อปี 1938 วัยรุ่น 3 คนถูกจับไปในข้อหาฆาตกรรมเหยื่อวัย 24 ปี ข่าวรายงานว่าเด็กหนุ่มถูกยิงเพราะเสื้อกีฬาของเขา ทั้ง 3 ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตและใช้เวลา 36 ปีอยู่ในคุก ก่อนจะพบหลักฐานว่าพวกเขาเป็นคนบริสุทธิ์ ชายอีกคนยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือ ก่อนที่ถูกพิพากษาปล่อยพวกเขาเป็นอิสระ ท่านได้ออกมาประกาศคำขอโทษ ไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหน และไม่ว่าพระเจ้า ขอโทษค่ะ และไม่ว่าเจ้าหน้าที่จะทำดีแค่ไหน ความยุติธรรมของมนุษย์ก็มักจะบกพร่อง เราไม่มีทางรู้ข้อมูลทุกอย่าง บางครั้งคนที่ไม่ซื่อสัตย์ก็บิดเบือนข้อเท็จจริง และบางครั้งเราก็คิดผิด และบ่อยครั้งที่ความชั่วร้ายในช่วงเวลาใช้เวลานานกว่าที่จะได้รับการแก้ไข หรืออาจจะได้ถูกคลี่คลาย หรืออาจจะไม่ถูกคลี่คลายเลยตลอดชีวิตของเขา ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ไม่เหมือนมนุษย์ แต่ทรงมีความยุติธรรมอันสมบูรณ์ โมเสสกล่าวว่า พระราชกิจของพระองค์ก็สมบูรณ์ พระมรรคาทั้งหลายของพระองค์ก็ยุติธรรม พระเจ้าทรงมองเห็นทุกสิ่งอย่างที่มันเป็นจริงๆ ในไม่ช้าเมื่อเราทำสิ่งชั่วร้ายจนถึงที่สุด พระเจ้าจะทรงนำมาซึ่งวาระสุดท้ายอันเป็นความยุติธรรมอันสูงสุด แม้ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่เรามั่นใจได้ว่าเพราะเรารับใช้พระเจ้าที่เที่ยงธรรมและปราศจากความผิด พระองค์ผู้ทรงยุติธรรมและทรงเที่ยงตรง เราอาจไม่แน่ใจว่าอะไรถูกหรือผิด เราอาจกลัวว่าความยุติธรรมที่เกิดกับเราหรือคนที่เรารักจะไม่ได้รับการแก้ไข แต่เราสามารถวางใจในพระเจ้าแห่งความยุติธรรมได้ ว่าพระองค์จะประกาศความยุติธรรมให้แก่เราไม่ในชีวิตนี้ก็ในชีวิตหน้า เอเมน ข้อคิดใคร่ครวญนะคะ คุณเคยเห็นความยุติธรรมถูกใช้ในทางที่ผิดหรือว่าถูกบิดเบือนในเรื่องใดบ้าง ใจของคุณเรียกร้องหาความยุติธรรมของพระเจ้าในเรื่องใด อธิษฐานร่วมกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์เห็นความยุติธรรมอยู่รอบตัว ขอโทษค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์เห็นความอยุติธรรมอยู่รอบตัว ทั้งในข่าว ในความสัมพันธ์ ในสื่อโซเชียล ขอบพระคุณพระเจ้า ที่ข้าพระองค์สามารถวางใจในพระองค์ และในวิถีอันเที่ยงธรรมของพระองค์ได้ ขอบคุณค่ะ